สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้ติดไฟแล้วนะ เดี๋ยวจะทำกาแฟดำครับ เป็นทิปิก้า คั่วเข้มนะ จากโบลาเว่นนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะทานข้าวข้าวแต๋นไม่หวานจากลำปางนะครับ เดี๋ยวต้มกันครับเพื่อนๆ ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนนะ ก็สัก ไม่กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวก็ได้ดื่มละ วันนี้จะกินแบบเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตสองช็อตนะครับ เป็นกาแฟดำๆกับข้าวแต๋น วันนี้เป็นข้าวแต๋นสูตรไม่หวานนะครับ ก็คือไม่มีน้ำตาลราดบนข้าวที่กรอบๆเนี่ยนะฮะ เป็นแบบ ข้าวธรรมดาที่ไม่ไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นชอบหวานนิดนึงก็เป็นแบบที่มีน้ำตาลก็ก็อร่อยนะครับ อร่อยไปคนละแบบนะ กรอบๆเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวรอกาแฟออกมาสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ไม่นานนะครับ จากหม้อต้มสามคัพนะฮะ จะได้เอสเปรสโซ่ช็อตออกมาสองช็อตนะครับกำลังดีนะครับ เช้าๆนะฮะ ทิปิก้าจากโบลาเว่นของบ้านสวนลุงติ่งนะฮะ เนี่ยผมเปิดซองแล้วก็ ใส่โหลแบบนี้ไว้นะครับเพื่อนๆ อย่าให้เขาโดนลมนะครับ แล้วก็ ใช้วันละประมาณไม่เกิน ยี่สิบ กรัมนะครับ ในการ เอามาใช้ต้มนะครับ ก็จะได้เอสเปรสโซ่สองช็อตนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกแล้วนะฮะ ก่อนออกมาเขาจะมีกลิ่นหอมๆลอยออกมาก่อนนะครับ นี่มาแล้วเพื่อน พูดปุ๊บก็มาเลย ไม่นานนะครับ ดูตอนเขาไหลเห็นเป็นคีม่านะครับเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเราใช้ไฟอ่อนๆเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บางคนตอนที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ปิดไฟเลยแล้วก็ให้หม้อต้มทำงานเองต่อนะครับ อันนั้นมันก็จะแบบได้แบบ ความสวยของคีม่าเยอะนะครับ แต่เราแบบไม่ได้เน้นมากนะ ก็เปิดไฟจนเกือบจะเสร็จเลยนะครับ เห็นไหม ไหมสวยนะครับ โอเค ใช่นะครับอึ๊บ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสองช็อต ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเห็นไหม ก็ เดี๋ยวผมขอขยับอันนี้ก่อนนะครับ อ่า เทกัน ปุ๊บโอ้ นี่นะครับเพื่อน แค่นี้เองนะ ทานข้าวแต๋นนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทานกาแฟดำกับข้าวแต๋นนะครับ วันนี้เป็นรสไม่หวานนะครับ ข้าวแต๋นเมืองลำปางนะครับเพื่อนๆ กรอบมากนะครับ อร่อย โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ อยากจะแนะนำให้เพื่อนเห็นว่าข้าวแต๋นมันทานคู่กับกาแฟดำได้ ลงตัวดีเหมือนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ